ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้วันที่ 13 เดือน 11 2024 ครับ เป็นไงครับ ราคาทองคำครับ หลังจากที่เราบอกไปแล้วครับว่ากำลังปรับลดลงนะครับ และก็ยังลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ อาจจะยังค่อยๆทยอยซื้ออยู่นะครับผม หลังจากที่ลงติดต่อกันครับ เมื่อวานนี้ก็ยังเกิดเทรนน้ำตกกันอีกขึ้นอีกนะครับ หลุด 2,600 ไปเรียบร้อยแล้วครับ หลายคนอาจจะตกใจครับ แต่ก็เหมือนที่บอกครับ เราตีไว้แล้วครับว่าให้กราฟเห็นแล้วนะครับว่าตัวของแนวรับเองนะครับ จุดสุดท้ายก็คือ 2585 นะครับผม ถ้าหลุดตรงนี้ไปแล้วก็หลุด 2,540 อีกทีหนึ่งที่เราจะเจอกัน แต่ก็มองว่าราคาก็ค่อนข้างสวยครับ เมื่อวานนี้หลังจากปรับตัวลดลงไปแล้วครับ ราคาก็เริ่มมีแรง rebound กลับขึ้นมานะครับสำหรับราคาทองคำครับ เช้านี้ก็มาอยู่ปัจจุบันก็อยู่ประมาณ 2,600 เหรียญครับ ตีขึ้นมาเหนือ 2,600 ได้แล้วครับ แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ เพราะท่านจะเห็นได้นะครับว่าเป็นไงครับ หลังจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีเสร็จครับ ราคาได้มีแรงเทขายลงมาเรียบร้อยนะครับ ซึ่งผมมองว่านี่คือการเทขายลงมาจาก การทำกำไรของนักลงทุนส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งลงมาค่อนข้างสวยครับ หลังจากที่ปีนี้ครับผลตอบแทนทองคำกว่า 30% ซึ่งขายลงมาจาก 2,800 จนเหลือราวๆตอนนี้นะครับ ก็อยู่ที่ราวๆ 2,600 เหรียญก็เกือบๆ200 เหรียญในเวลาเพียงแค่ 1 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีครับ MACD เองก็ปรับลดลงมาแล้วครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจครับ MACD ครับโทษนะครับ RSI เองครับกำลังปรับตัวเริ่มจะมีการ rebound กลับขึ้นมา นี่คือแท่งการ rebound เริ่มต้นนะครับ ซึ่งการ rebound เริ่มต้นครับแนวรับแนวต้านถัดมาที่จะเจอขึ้นก็คือ 2,630 ครับ ซึ่งก็น่าสนใจครับ นั่นก็คือตัวเลขเงินเฟ้อที่จะออกมาในคืนนี้นะครับ คือ CPI และพรุ่งนี้ที่มี PPI ก็หวังว่าทุกคนจะลองติดตามกันดูนะครับ ซึ่งเราคาดการณ์นะครับว่าตัว CPI กับ PPI เองก็น่าจะออกมาไม่ได้แย่สักเท่าไหร่นะ แต่ก็อาจจะมีผลกระทบต่อการตัดสินใจของเฟดในเดือนหน้านะครับ ซึ่งสิ่งที่เห็นได้ชัดครับก็จะมองไปที่ Fed Watch ครับ หลังจากที่มีการคาดการณ์ว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยต่อเนื่องนะครับ จนไปถึงเดือนหน้านะครับ เดือนธันวาที่อาจจะลดอีก 0.25 หรือ 25 basis point นะครับ ให้ลงมาอยู่ที่ราวๆ 4.25 จนถึง 4.5% นะครับ ซึ่งตรงนี้เองครับ ก็ได้มีการปรับประมาณการไปแล้วครับ จากที่มีคนคาดการณ์ว่าจะลดจาก 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ ตอนนี้ลดลงมาเหลือ 4 60 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็ต้องมาติดตามกันดูครับ เนื่องจากว่านโยบายที่กำลังจะออกมาครับ ก็จะส่งผลทำให้ตัวของเศรษฐกิจสหรัฐเองเนี่ยมีโอกาสจะพบกับตัวเลขเงินเฟ้อกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เองครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นครับ ราคาทองคำเหมือนที่บอกครับ ยังไงก็ยังมีโอกาสขึ้นมาได้ดีอยู่ครับ หลายคนอย่าเพิ่งไป cut อย่าเพิ่งไปเครียดกับมันนะครับ เพราะว่าตัวของทองคำเองครับ ในระยะยาวยังคงดูดีครับ ไม่ว่าจะมองว่าจะมีสินทรัพย์ที่จะมาแทนที่เขาอย่างบิตคอยหรืออะไรก็ตาม ซึ่งผมมองว่าต้องใช้เวลาอีกพอสมควรนะครับ กว่าจะมีระบบ กว่าจะมี system หรือทุกคนบอกก็มีแล้วไง system บล็อกเชนก็ต้องลองดูกันครับว่าทั่วโลกจะยอมรับเหมือนกับทองคำหรือเปล่า ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ดีสำหรับตัวของทองคำเองนะครับ แต่ก็ต้องรอดูครับ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็รอความชัดเจนหลังจากเดือนมกราคมนะครับที่ประธานาธิบดีคนใหม่จะเข้ามารับตำแหน่ง เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เองก็ค่อยๆรอดูกันไปครับ ส่วนคนที่ซื้อทองผมก็มองว่ารอเก็บกันไปครับ ส่วนท่านที่ซื้อไทยบาทก็เหมือนที่บอกครับ ทองไทยบาทครับ ราคาตอนนี้ก็ลงฮวบฮาบแต่ก็ยังดีครับที่ได้ในส่วนอานิสงส์ของ USD ไทยบาทนะครับที่ยังค่อนข้างจะอ่อนค่าอยู่นะครับ ก็ทำให้ราคาตัวของ USD ไทยบาทเนี่ย ยังไม่ค่อยไปเท่าไหร่แต่ก็มีโอกาสที่จะเริ่มแข็งค่าขึ้นแล้วนะครับสำหรับ USD ไทยบาทกรอบ USD ไทยบาทก็น่าจะอยู่ที่ราวๆ35จนถึง34บาทนะครับโดยประมาณซึ่งตรงนี้เองก็จะมีผลกับราคาทองคำพอสมควรซึ่งถ้าจะดูจากเครื่องมือทางเทคนิคครับจะเห็นว่าตัวของเหมือนที่เราเคยบอกแล้วครับว่าไม่ได้กลัวนะครับที่จะลงไปอ่อนค่ากว่าแข็งค่าไปกว่านี้ครับแล้วก็ดีดกลับขึ้นมายาวเลยซึ่งตรงนี้เองโดยประมาณเองก็ยังมองว่าก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านระดับ35ซึ่งตรงนั้นอาจจะเป็นจุดขายจุดแรกนะครับสำหรับคนที่จะเทรดตัวของดอลลาร์ไทยบาทหรือคนที่ซื้อไปกับเราตั้งแต่แรกครับไม่ว่าจะเป็น 32.5 33 ตอนนี้ก็ยิ้มแล้วครับอ่อนมากว่าเกือบ2บาทแล้วยังไงราคาทองของท่านที่ทยอยซื้อหลังจากที่ปรับตัวลงมาก็ได้ราคาถูกกว่าเพื่อนเยอะมากครับก็ค่อยๆทยอยซื้อกันไปนะครับในส่วนตรงนี้ครับ และก็เหมือนที่บอกครับสำหรับคนที่ซื้อขายทองคำเองครับเมื่อตัว ตอนนี้ราคาอยู่ในช่วงเทรนกลับมามีการขายเทมกำไรกันเกิดขึ้นนะครับท่านเองก็ควรจะต้องศึกษาหาข้อมูลในเรื่องของตัวของ Gold Future หรือ Gold Online Future นะครับซึ่งจะมาช่วยประกันความเสี่ยงและก็ช่วยท่านทำการความเสี่ยงในช่วงของขาลงเห็นไหมครับราคาปรับตัวลดลงกว่า200เหรียญครับป่านนี้หลายคนนั่งมือเย็นเท้าเย็นไปแล้วครับช็อป 11 11 ไปเรียบร้อยแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงกันต่อแล้วครับซึ่งตรงนี้เองก็ต้องมีตัวเครื่องมือที่จะมาช่วยนั่นก็คือ Gold Future กับ Gold Online Future นะครับก็ต้องลองหาข้อมูลกันหรือใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ในตัวเพจของเรานะครับผมก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลความรู้แต่อาจจะยังไม่ได้เป็น Public ในสถานที่ตอนนี้นะทีเดียวนะครับซึ่งก็ต้องมาดูกันในส่วนถัดมาครับ Dollar Index ครับยังคงเดินหน้าครับแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องครับหลังจากที่ได้ประธานาธิบดีคนใหม่และนโยบายของเขาครับต้องการ US กลับมาเป็น number one อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เองครับมีโอกาสที่จะแข็งค่าขึ้นไปถึงราวๆเกือบๆ106เหรียญ106ดอลลาร์เลยนะครับซึ่งตรงนี้เองครับ ก็จะทำให้ตัวของค่าเงินประเทศอื่นๆเองก็มีโอกาสที่จะอ่อนค่า ต่อเนื่องนะครับซึ่งตรงนี้เองไทยก็ต้องระวังให้ดีครับแต่โดยรวมครับผมมองว่ากรอบที่วางไว้ให้ตรงนี้ครับแนวต้านสำคัญครับอันถัดไปครับสำหรับตัวของ Dollar Index ก็คือตรงนี้ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับสักครู่ครับ จะอยู่ที่ราวๆ 106.9 นะครับตอนนี้อยู่ประมาณ 106.1 ซึ่งก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อได้นะครับสำหรับตัวของ Dollar Index เองนะครับก็ต้องมาดูกันครับซึ่งสิ่งที่ทำให้ Dollar Index ปรับตัวสูงขึ้นได้ก็คือสิ่งที่เราตามกันมาตลอดและก็เคยบอกทุกคนแล้วว่าตัวนี้คือสัญญาณอันตรายที่จะตามมาสำหรับตัวของเศรษฐกิจสหรัฐนะครับนั่นก็คือตัวของ US Bond Yield ครับซึ่งนโยบายการแข็งค่าขึ้นของตัวเศรษฐกิจสหรัฐแบบนี้นะครับก็ทำให้ตัวของ bond yield สหรัฐเองเนี่ยให้ผลตอบแทนสูงขึ้นครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ 4.4 แล้วครับและคิดดูครับว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้อยู่ที่ 4.75 เพราะฉะนั้นแล้วผลตอบแทนกับอัตราดอกเบี้ยใกล้เคียงกันมากโอกาสที่จะมีความเสี่ยงที่จะเกิด bank run หรืออะไรเกิดขึ้นได้ในอนาคตก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับซึ่งอันนี้เองทุกคนก็ต้องระวังให้ดีซึ่งทั้งหมดนี้แล้วครับก็เหมือนที่บอกครับก็เลยยังคงแนะนำให้ซื้อขายตัวของทองคำเป็นการทยอยซื้อสะสมไปก่อนนะครับในส่วนของราคาทองคำตอนนี้ส่วนถ้าใครจะเล่นในระยะสั้นผมก็ยังมองว่าวันนี้ก็เป็นจุดดีครับที่จะเล่นตัวของ มองขึ้นนะครับในการ long นะครับดีกว่าการ short เพราะอะไรครับจุดแนวรับของเขาตอนนี้ครับ2580 โดยประมาณนะครับก็ลงมาแล้วแต่ก็ไม่ถึงก็ถือว่ารับค่อนข้างอยู่แล้วแต่แนวต้านของเขาครับขึ้นไปถึง2630นะครับเพราะฉะนั้นแล้วโอกาสกำไรเนี่ยสูงกว่าในส่วนตรงนี้และมือเทคนิคเองมองว่าวันนี้พรุ่งนี้น่าจะมี rebound ให้เห็นแล้วล่ะครับที่พอได้น้ำได้เนื้อเพราะฉะนั้นแล้วระวังให้ดีครับอย่าเพิ่งไปตกใจครับเห็นกราฟลงแล้วก็รีบ short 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 ตามกันใหญ่ซึ่งมันไม่ถึงจุดที่ควรจะ short แล้วเหมือนที่ผมบอกแหละครับว่าพอมันเกินจุด short แล้วเราก็ควรไม่ควรที่จะไปทำต่อตรงนั้นนะครับเพราะความเสี่ยงจะเกิดขึ้นกับเราเองในส่วนนี้นะครับและในท้ายที่สุดครับตัวของ SET Index บ้านเราครับเป็นไงครับลงกันออกมาต่อเนื่องแต่วันนี้ครับแหมมีพลังกลับขึ้นมาแล้วครับมีแรงซื้อกลับขึ้นมาแต่มองว่าเป็นการทำ technical rebound สั้นๆนะครับในส่วนของ SET Index ที่ยังไม่หลุดแนวรับที่ 1,440 ซึ่งตรงนี้เองครับก็ถ้าใครมีจังหวะหาโอกาสก็ขายทำกำไรไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมารอดูจังหวะกันอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าราคา SET Index ยืนอยู่เหนือ 1,400 ได้ในสัปดาห์หน้าก็ค่อยมาทยอยซื้อกันอีกครั้งหนึ่งครับเพราะเข้าสู่ช่วงปลายปีแล้วเงินฝรั่งที่จะเข้ามาผมว่าไม่ค่อยมีแล้วล่ะครับอยู่ที่กองทุนไทยที่จะทยอยซื้อในเรื่องของภาษีต่างๆสำหรับคนไทยเองนะครับหลังจากนี้ก็คิดว่าเซ็ตก็น่าจะอยู่ในกรอบราวๆ 1,400 ไปจนถึง 1,470 ถึง 1,480 ถ้ายังไม่ได้มีปัจจัยอื่นๆมานะครับแต่ถ้าหลุด 1,400 ไปได้ไปลงไปนะครับก็ต้องระวังกันให้ดีนะครับในส่วนนี้สำหรับตัวของ SET Index และในส่วนถัดมาครับตัวของ ราคาน้ำมันครับหลายคนบอกโอ้ยบอกให้ซื้อเป็นยังไงล่ะลงแล้วดีแล้วครับซื้อลงแล้วทยอยซื้อกันต่อครับเพราะราคาน้ำมันเองภาพโดยรวมครับถึงแม้ว่าเขาจะเป็นขาลงอยู่นะครับแบบที่เห็นแต่จะเห็นไหมครับว่าตัว RSI เองก็เริ่มมีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นและ MACD เองก็มีแรงขายที่ทยอยขายลงมาแต่ก็เบาลงไปแล้วนะครับซึ่งถ้าใครมีโอกาสทยอยเก็บได้ครับเก็บไปเลยครับ68 66ถ้ามีให้เห็นนะครับอย่างน้อยๆเดี๋ยวขึ้นมาเหนือ70ถึง75เหรียญต่อบาร์เรลก็เอามาขายทำกำไรกันได้อีกทีเพราะอย่าลืมครับว่าท่านประธานาธิบดีของเราครับท่านชอบพลังงานในส่วนของฟอสซิลตรงส่วนนี้นะครับท่านยังไม่ไปในส่วนของ climate change หรือคาร์บอนเครดิตที่จะเกิดขึ้นในทันถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วราคาน้ำมันมีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นแต่ที่ปรับตัวลดลงเนื่องจาก demand ที่ในส่วนของ ความต้องการในการใช้เริ่มไม่มากนะครับแต่ก็ยังบอกนะครับว่าเดี๋ยวพอเข้าสู่หน้าหนาวก็จะทำให้ demand กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งส่วนอุปสงค์เองที่ตอนนี้ครับกลุ่มตัวของประเทศในกลุ่มของน้ำมันเองก็เริ่มพยายามปรับตัวปรับลดอุปสงค์ให้มากขึ้นนะครับเพื่อให้ราคาสอดคล้องกับความต้องการมากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วโอกาสที่ในระยะสั้นเดี๋ยวเราจะได้เห็นราคาดีดกลับน่าจะมีสูงเพราะฉะนั้นแล้วมีโอกาสก็ลองหาจังหวะกันดูนะครับและสุดท้ายนี้ครับเหมือนที่บอกครับการลงทุนมีความเสี่ยงยังไงฝากติดตามฝากศึกษากันให้ข้อมูลกันให้ดีก่อนที่จะลงทุนใน product อะไรก็ตามทุกๆครั้งนะครับเพราะว่ามันมีความเสี่ยงจริงๆแล้วมันคือเงินทองของเราและสุดท้ายก็อยากขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่กดติดตามกดไลค์กดหัวใจให้นะครับยังไงก็ฝากกดกันต่อนะครับและก็อย่าลืมครับ Nugget 9999 YouTube หรือช่องอื่นๆของเราซึ่งก็จะเป็นตัวช่วยให้ข้อมูลของท่านที่อัปเดตอย่างเรียลไทม์ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ